ไฟลุกแค่ท่วมไก่เลย แม่ แม่
อ้วนขันติ
มายั่วๆครับนี่อุ้ยตำหอยแครง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge อาหารเล็ก vs อาหารใหญ่ ใครขอมาเราจัดให้ กดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญ คอมเมนต์กันมาด้วยว่าถ้าเลือกอาหารใหญ่เนี่ยอยากกินอันไหนมากที่สุดในคลิปนี้ ไม่รอช้าไปชมกันเลยและอย่าลืมกดติดตามช่องขันติด้วยนะครับ
อ้า
ขันติเป็นไงเนี่ยโอ้ขันติเป็นไรอุ้ยติติมีเลือดออก
อ้า อยากกินปลาทูใช่ไหม
อยาก อืม ไข่ไก่
ไข่ไก่ อันหนึ่งยังไม่ได้เลยนะแม่
ทำอย่างนี้นะลูก
อุ้ย
อืม แต่นี่เลย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ <laughs> คนละฝั่งแล้วแม่และคลิปนี้เราจะมาทำ challenge เฮ้ย อาหารจิ๋วเล็กมากแล้วเหมือนมากทุกคนดูดิมีไก่มีข้าวเหนียวแล้วมีน้ำจิ้ม โอ้ แม่ไก่ไก่ ไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ตายเลยทุกคนทำยังไงดีมันยังไม่ตายเลยเนี่ยแม่จะกินยังไงอะ
นี่แม่ก็ต้องเอาไฟจุด
โอ้คนไฟลุกแก่ท่วมไก่เลย แม่ ตีมีไก่เป็นไม้สองอันแบบนี้
แม่ก็มีไก่สองไม้เหมือนกันนี่
โอ้ น้ำจิ้มตรงนี้
นี่แม่ก็มีน้ำจิ้ม
เหมือนมากแม่ได้อันใหญ่อ่ะ
นี่แม่ได้ไก่ นี่ก็จิ้ม
อืมอืม หุยเฮ้ยน่ากินมากเลยทุกคนไม่เป็นไรยังดีติมีอันเล็กไก่ย่างอันเล็กครับทุกคนนี่ เออทำไมมันเหนียวอย่างนี้อ่ะแม่นี่มันติดอะไรกลับมาเนี่ยโอ้ตายละอ่ะ อ่ะ มันแข็งขนาดนี้นี่มันของปลอมเหรอ มันเหมือนจริงมากเลยเมนูต่อไป ติต้องได้กิน ว่าแล้วมันสูงสูงอันเนี้ย ชาบูทุกคน
ทุกคนนี่ชาบูน่ากินมากนี่มีเนื้อมีผัก
อุ้ย ของติมีแค่นี้ได้ยังไงอ่ะไม่ยอมหรอกของติก็ต้องได้ครบเซตแบบแม่สิ นี่ มาแล้วแม่มาดูกันสิทุกคนว่าเหมือนไหมหม้อชาบูมีกุ้งมีเห็ดมีไหมมีครบนี่อะไรมีหยกน้ำจิ้มส้มมีไหมมี นี่
ปาติจะมากินเลยลูก
แม่ทาน คันคอตังไอสิพูดรู้ได้ไงว่าคันคอแม่ตีจุดไฟไม่เป็นอ่ะเวลาจุดแล้วมันก่อไฟยังไงอะครับ
นี่จุดเริ่มมีควันแล้วกันตี้นี่แม่จะเป่าเลยนะ
โอ้มีควันควัน อืม แม่ แม่
อ้วนกันตี้โอ้ยหน้าดำหมดแล้ว เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นติดไฟเลยแม่แม่ไม่หลอกติดเปล่าติไม่รอแล้วติจะกินแล้วนะ
โอ้ขันติจะกินเลยเลย
เอาแม่ติจะกินแล้วถอยเลยมันไม่ร้อนก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็พอพอสุกแล้วนี่ทุกคน
ค่อยๆค่อยๆกินนะลูก
เบียร์ อืมอร่อยมากแม่ หมูทุกคน
โอ้ขันตินี่เดี๋ยวถ้าขันติจะไปข้างนอกนะนะก่อนออกจากบ้านนะขันติส่องกระจกก่อนนะลูกก็ต้องดูหน้าตาเราให้ว่าเกลี้ยงเกลาหรือเปล่าลูก
อืม นะ
หน้าที่สะอาดขาวจั๊วะมาก
กุ้งนี่แม่ป้อนให้นะลูก
แม่ไม่แกะเปลือกเลยอ่ะ
โอ้กินอย่างนี้เลยลูก
แม่งั้นเดี๋ยวติไปซื้อของที่ตลาดก่อนนะ
ได้สิอันนี้ขันติส่องกระจกก่อนลูก
ไปไป
แม่ได้ส้มตำจิ๋ว
แม่ส้มตำติไม่มีอ่ะ
คนนี้มีหอยมีนมจีนอ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ยแม่
ยมีไข่ด้วย
อันเล็กน่ากินมา
อุ้ยอยากกินแล้วสิขันติ
อืมน่ากินมีหอยแครงแต่ของติไม่มีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตำส้มตำเลยนี่ตำสดๆอย่างนี้เลย
โอ้ขันติตำสดๆอย่างนี้เลยเหรอขันติ
แม่หอยแครงมาหน่อยสิโอ้หอมหอยแครงครับ
โอ้
แล้วก็โคเลโคเลโคเลทุกคนส้มตำหอมมากยั่วๆครับนี่อุ้ยตำหอยแครง
แม่พร้อมกินแล้ว
ตีพร้อมกินแล้วมาดูก่อนว่าเหมือนไหมแม่เป็นตำหอยแครงมีไข่แล้วก็อะไรเนี่ยแม่
ขนมจีนไงลูก
โอ้ของติอุ้ยนี่นี่นี่ติก็เป็นตำหอยแครงนะครับยั่วๆแบบนี้หอยแครงตัวเต่งแล้วก็มีไข่แล้วก็มีขนมจีนเหมือนกันเลยอืมขนมจีนคู่กับส้มตำนะทุกคนที่
ขันติ
เอ้า
ทำไมแม่จิ้มไม่ได้
แม่กินไม่ได้อันจิ๋วของปลอม ดูดิ เออก็บอกแล้วว่าไม่นี่นะคลุกกับเส้นอย่างนี้นะช่ำๆแบบนี้นะ อืม อืม แซ่บ
ขันติโอ
อืม้
ยแม่อดใจไม่ไหวแล้วแม่ขอกินด้วยคนได้ไหมขันติ
อืม ไข่แม่ อืมดูตรงความหอยแครงเป็นตัวเลยอ่ะแม่เติอ่ะจะกัดหอยแครงทั้งฝาให้ดูเลย
โอ้ยขันติระวังฟันหักนะลูก
ฟันติแข็งแรงอยู่แล้วดูนะทุกคน อ้า
ขันติเป็นไงเนี่ยโอ้ขันติเป็นไรอุ้ยติติมีเลือดออกด้วย
อ้า อ้า มา
ฟัน
ฟันแตก ไม่ไม่อยากไปทำแบบนี้นะทุกคนมันแข็งมากเลยอะกินข้างในก็ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็พอแล้ว
เป็นไงลูก
ไปแล้วพ่อไปหาหมอหมอ วันสองสี่
วันโท
วัน two three จะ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 อ้าจะอ้า
วันโทเท
แม่ได้ซูชิจิ๋วทุกคนน่ากินมากทุกคนดูดิปลาแบบฉ่ำน่ากินมาก
ไข่กุ้งแดงๆนี่
มาของติอย่าเพิ่งกินแม่ต้องรอของติก่อนติก็ต้องได้อาหารใหญ่อาหารจริง แม่
นี่
แม่จะมีแต่โชยุกับวาซาบิอ่ะอุ้ยน่ากินมากกินเลยนะ
มันเป็นซูชิสายพานนะ
โอ้ซูชิสายพานคือยังไงอ่ะแม่มันมีตุ่มด้วยอ่ะ ว้าว ว้าวเฮ้ยมันมันแน่มากทุกคนมันแบบมันหมุนได้อ่ะแม่
ขันติแม่กินของแม่แล้วนะ
อย่าพึ่งเราต้องดูก่อนมันเหมือนกันไหม
ขันติดูสิเหมือนกันเปล่า
อ๋อของแม่อะไรอ่ะ
นี่นี่ปลาทูน่า
ของตีเป็นของตีเป็นปลาแซลมอนแม่ นี่น่ากินจังเลยจนจันจิ้มเลยนะ
มาจิ้มกันอู
นี่อื
อื
ม
ม อืม
อืมอร่อย
ของแม่
นะมา
เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่เข้านะ
ของปลอมมากอืม สมมากสดข้าวนมอร่อยมากเลยทุกคน
ขันติอืมแม่ชอบกินไข่กุ้งอะแม่ขอกินไข่กุ้งได้ไหม
ไข่กุ้งเหรอแม่ได้เลยเดี๋ยวตีให้กินนิดหนึ่งแม่นิดหนึ่งนะ
อืม
เออเออ
ขันติไม่แปลกเดี๋ยวแม่ตักเองนะ
ไม่ให้ไม่ให้ของตีติดได้อืม
อ่ะสิกดกดสายพานใหม่เดี๋ยวแม่จะเลือกเอง
อ่าได้
นี่ของโปรดนี่อื
ทุกคนนี่ อื
ม
มจิ้มอ่ะ
อืม
อืม
เสร็จแล้วหันมา
โอเค
อืม
เอาอันนี้แหละ โอเค <laughs> เดี๋ยวนี้นะ
อ่าดูสิ
ว่าโทษที่เอาไม่ใช่จะบังชุบ <laughs> เปิดมาแม่เปิดก่อนเลย
โอ้
อ้า
ยข้าวผัดกะเพราจิ๋ว
โอ้ยน่ารักมากทุกคนดู
ข้าวมีข้าวมีกาบแล้วก็มีไข่ดาวขันติ
แล้วก็มี มี มีหมู อ่ะอ้าวแม่ผัดกะเพราไปไหนอะ
นี่มันไข่ดาวไข่อย่างเดียว
ไม่ต้องมาขำเลยเดี๋ยวติจะกลายเป็นพ่อค้าให้โดดไปเลยนี่ แม่เดี๋ยวติจะผัดกะเพราอืม
โอ้โหขันติเนี่ยแม่ได้แต่ของจิ๋วกินก็ไม่อิ่มนะ
ได้งั้นเดี๋ยวลูกเนี่ยเป็นเด็กดีลูกจะแบ่งให้ ไฟ
ขันติไฟเท่านั้นจะสุกหรือ
แม่เงียบๆจะจะทำให้กินตั้งไฟนะครับแล้วก็ปุ๊บแล้วก็นี่โอ้แม่อืมเอาเผ็ดไหม
เอาไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เอาใส่พริกหมดเลย
แล้วจุกไม่เด็ดเหรอขันติ
อ้าวเดี๋ยวออร์แกนิกเขาต้องใช้ประโยชน์ให้หมดพืชผักกินได้หมดแหละมันเป็นพืชเหมือนกันไม่ใส่
ขันติไม่ใส่ใบกะเพราเลยมาเดี๋ยวแม่ช่วยเด็ดเดี๋ยวแม่ช่วยเด็ดให้
ไม่ต้องเดี๋ยวตีทำให้ตีเนี่ยเป็นเชฟเลยนะแม่เชฟฝีมือดีนี่คือผัดอะไร
ขันติ ผัดกะเพรา
ดีมากผัดกะเพรามันก็ต้องผัดกะเพราสิแม่
มันจะเป็นกะเพราอย่างเดียวนะขันติ
อืมแม่มือแบบมันอันนี้มันไม่ถนัดอะขอใช้มือด้วยละกันเนาะ
หมู หมูไปไหนหมูโอ้
เอาล่ะได้แล้วคุณแม่สุกแล้วดับไฟว้าว
แบบนี้ลูก
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวตีนะครับก็จะอ่ากะเพราโปะลงไปนะครับแล้วก็ เรียบร้อยผัดกะเพราของคุณแม่
ที่เหลือแล้วลูก
ติกินเอง <laughs> เดี๋ยวลูกป้อนนะโอเค
เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวแม่กินเองดีกว่านะลูก
ไม่เป็นไรลูกรักคุณแม่นี่แม่น้ำปลาเอาล่ะอืม
อืม แม่แม่
อื เป็นไง โอ้ ทำไมอร่อยแล้วหน้าแปลกๆ คนนี้ติก็จะให้คุณแม่กินอันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นหมูผัดกะเพราจริงๆนะทุกคนนี่อ่ะข้าวน้อยๆแล้วกันในงานนี้อร่อยไหม
อร่อยสุดยอดเลยฮันนาทูเซ
เย้ ฮานาซูเซ จัมบัมบาดีได้ตีได้เอ้า เว้ยตีได้โอ้ชุดบาร์บีคิวจิ๋วแบบเป็นปิ้งย่างอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะดูดิโห แม่นี่นี่ของตีนะมีสี่ไม้เลยแล้วก็มีพริกด้วยลังปิ้งร้อนควันกุ่นๆเกรียมๆน่ากินมากๆเลยอะแม่ดูดิ น่ากินอ้าวแม่แม่แม่ยกหนูยกมาได้ทั้งเตา
โอ้ยของแม่ได้ไม้เดียวขันติ
ไม่แม่กินไม่ได้นะมันจะต้องเหมือนแบบนี้สิเราจะต้องทำแบบ challenge เหมือนนี่
ได้สิเดี๋ยวแม่จะจัดให้
โอ้ ว้าวทุกคนดูดิครับโอ้ย
ขันติมีสี่ไม้แม่ก็มีสี่ไม้เหมือนกัน
อ่ะแต่ว่าของแม่ไม่มีปิ้งข้างบนแบบนี้
อ่ามีสินี่นี่แม่จะจุดไฟให้ดู
โอ้
ปิ้งไม้ปิ้งหมูแล้วก็นี่แล้วก็พริกนี
อ๋อ ปิ้งพริก โอ้ยข่องติ ก็แต่ละ พังทุกคนพังของตินะครับก็คืออันนี้อ่ามีสามมีพริกแดงหนึ่งแล้วก็มีบาร์บีคิวบนหนึ่งมีสาม
ของแม่ก็มีสาม
มีย่างหนึ่ง
หมูย่างนี่โอ้ไม้ใหญ่มากแล้วก็พริกนี่โอ้โหอวบอืมอืม
อู้แล้วก็โอ้ โอ้ย อื ม
อ
อุ้ยน่ากินืมากเลยอ่ะมีพริกปิ้งด้วยมากเลยแต่ตีได้ของจิ๋วอะตีอยากได้ของอันจริงอ่ะแม่ปิ้งให้ตีหน่อยได้ไหมครับ
ม โอ้เขาติจะกินเลยได้สิลูกทำให้กินนะลูก
ใช่ อยากได้ของอันจริงมาก
นี่ ได้แล้วไงคันติ
ขอบคุณครับอ้าวอ้าว อะโอ้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
มา
จะได้อะไรเนาะ
คอยได้ คอยได้ฉันดูที่
โอ้ ขันติแม่ได้ขนมปัง
ตีได้เป็นเซตขนมปังจิ๋วเว้ยมีขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่กับนมมีนิวเทลล่านี่โรตีเทน่าด้วยแล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย
แม่ได้ขนมปังชิ้นใหญ่โอ้น่ากินจังเลย
จิ๋วอ่ะ แล้วกินไม่ได้นะแม่มันไม่เหมือนแบบนี้โอ้
ไงเหมือนไหม
โหแล้วใหญ่มากแม่
มีนูเทลล่า
โอ
มีน้
มีเนยนมมีสตรอเบอรี่นี่มาเกิดจากสตรอเบอรี่
มมีซอสมะเขือเท ศ สตรอเบอรี่
โอ้
นี่แล้วก็นมปังแผ่นใหญ่ๆโอ
โอ้ แม่ที่อยากกินมากที่ขอแผ่นหนึ่งได้ไหมคะ
้ โอ้โหได้สิคติเดี๋ยวแม่ราดนมให้นะอืม
ดีดีอุ้ยเอาพอพอพอก่อนแม่มันจะได้ไม่หวานมาก
อ้าวนี่เดี๋ยวแม่ทาสตรอเบอรี่หน่อยดีฟ้า
เดี๋ยว เยี่ยมสตรอเบอรี่ทุกคน
อืม อืมเป็นไงขันติโอ้อร่อยมากขันตินี่ ยำสตรอเบอรี่แม่อร่อยนะลูกอืมนี่ขันติขันติทำแม่ทานนมให้คงอร่อยนะลูกอืมอืมอร่อย
นี่มันของปลอมแล้วนี่ก็ว่าทำไมมันเหนียวจังแล้วหอมเหมือนด้วยนะโอ้แม่ ไม่เป็นไรกินสตรอเบอรี่จิ้มนมก็ได้สตรอเบอรี่แช่ฟรีซนะครับแล้วก็นี่จุ่มกับนมข้นหวานนี่อร่อยมากหมดเลย
ติฝันแตกเมื่อกี้ไม่เข็ดเหรอลูก
อุ้ย
ขันติเดี๋ยวแม่เปิดเองแม่จะได้ของจริงนะทีนะแม่หิวแล้วนะขันติ
มันตลอดเลย ก็แม่ได้ของจริงมาบอยบอยเปิดวันทูซีทุกคน
อู้
น้ำพริกปลาทูจิ๋ว
แม่ได้น้ำพริกปลาทูกะลีปลาทูน้ำพริกไข่ดาไข่ต้มอู้
น้ำไข่ ไข่ต้ม แม่
ทุกคนเห็นเลยหิวข้าวเลยไหม
โอ๊ยน่าสงสาร น่าสงสารนะ ไม่
ปกติเสียงแปลกๆ
ปลาทูยังไม่ตายปลายังไม่ตายแม่แม่มันยังไม่ตายเลยมันยังเป็นปลาทูเป็นๆโอ้ยเราจะทอดมันอย่างนี้เลยเหรอ
แม่ว่ากันเตรียมไปทอดเลยนะลูกอุ้ยไปทอดเลยลูก
เออแม่มันมันตายมัน้มันมัน
โอ ยตายแล้วลูก
เออตายแล้วแม่
โอ้
เออเน่ว้ายห่างขาด น้ำพริกปลาทู ของปลาทูหนึ่งตัวน้ำพริกหนึ่งถ้วยแล้วก็ไข่สามเป๊ะเลยแม่ ไข่ก่อนเลยนะกินกับน้ำพริกปลาทูแบบนี้ ใส่ลงไปแล้วก็อืม อืมอ้ร่อยมาก
โอ ยขันตินี่โอ้แล้วของแม่ทำไงเนี่ยปลาทูน่ากินน่ากิน
อืม แม่ไม่อยากกินหรอเดี๋ยวตีแบ่งให้นะอยากกินปลาทูใช่ไหม
อยากกิน อยาก อืม หางปลาทู
เอาเอาแม่แม่กินหางเหรอได้แม่โอ้ งั้นแม่กินผักนะครับ เป็นการแสดงนะอย่าโกรธกันด้วย
ขันติไม่เป็นไรนะมาเดี๋ยวแม่ป้อนขันติบ้างนะ
ไข่อร่อย อืมไม่ต้องเลยแม่เอาน้อยๆ
ขันติชอบปลาทูไหมเออโอ้นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
เออ
เมนูนี้เป็นเมนูพิเศษ
โอ้ยเมนูพิเศษด้วยว้าวไข่ไก่
ไข่ไก่
อันหนึ่งยังไม่ได้เลยนะแม่ มันเล็กมากเลยอะ
อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนอู้เดี๋ยวขันติแม่ว่าจะเอาไปทุบแล้วก็ทอดก่อนนะลูกจะพ้อจานไหมเนี่ย
โอ มานิดเดียวนี่แม่ของติดคือเพียบเลยไข่
แล้วขันตินี่จะกินไหวเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ อืมก็เดี๋ยวเราก็ปอกแล้วก็จิ้ม แม่ไข่ดิบอะแล้วตีจะกินยังไงอะ
โอ้ขันติเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่มีวิธีทำให้ขันติกินได้นะทำอย่างนี้นะลูก
อ๋อ อุ้ย
แต่นี่แล้วก็กินนี่ลูกอร่อยไหมลูก สงสัยจะอร่อยเนี่ยเห็นไหมลูกเงียบกริบเลย อืม
แม่
เป็นไรลูก
มันกินได้จริงๆเหรอครับ
ได้สิลูก
ผมไม่แน่ใจ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยามนอน
แม่ หนูประชด หนูไม่ได้จะเอาจริงๆมา
เอาลูก
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
อย่าดราม่านะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุข
เพิ่ม
กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจ มาร์กหน้าไข่ที่เกิดขึ้นแล้ว บ๊ายบายทุกคนมีความสุขมากนะ ถ้าชอบเดี๋ยวเราทำ อี พี สองกับน้องโบ